สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะอยู่ที่นอกสถานที่นะคะอยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะ ตอนนี้นะคะน้องดานะคะอยู่ที่อ่าหน้าวัดนะคะพระธาตุลำปางหลวงนะคะ ตอนนี้นะคะน้องดากำลังจะนำรถคันนี้ของลูกค้านะคะ คือตัวเก่งของน้องดาเลยคือตัวรุ่น Nextgen XL+ นะคะ ตัวนี้นะคะ มานำส่งให้กับรถลูกค้านะคะ ที่อยู่ที่จังหวัด ลำปางนะคะ วันนี้จะพารีวิวนะคะว่าเราส่งรถถึงที่นะคะถึงบ้านเลยด้วยนะคะ เราก็จะไม่พลาดรีวิวนะคะณจุดเด่นของที่นี่นะคะคันนี้ค่ะเป็นตัวรถรุ่น XL+ นะคะ ที่น้องดาขายดีคือราคาโปรตอนนี้นะคะ ก็จะเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จากราคาที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะคะ มีส่วนลดให้กับลูกค้า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะ หรือพร้อมแต่งเต็มแบบนี้นะคะ ก็สามารถออกรถได้ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หรือออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถกดลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ แอดลิงค์ไลน์เข้ามาเพื่อสอบถามโปรโมชั่นกับน้องดาได้เลยนะคะ ส่งรถทั่วไทยนะคะ ส่งฟรีด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ได้ชุดแต่งแบบเท่ๆแบบนี้นะคะ ถึงมือลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มรับชมกันค่ะ คันนี้นะคะน้องดาเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าทรง Raptor ค่ะ เราเปลี่ยนเป็นทรง Raptor นะคะ ให้เป็นตัวฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ คือสีดำตัดกับขอบสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะคะ สามจุดของตัวด้านหน้านะคะ เพิ่มความสว่างกับตัวรถนะคะ ถัดไปข้างบนค่ะ เป็นตรงสกู๊ปนะคะ สกู๊ปทรงฟิตค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าให้เลือกเป็นสกู๊ปทรงฟิตสีดำคือสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดด้วยกับสีอ่าดำด้านนะคะ แล้วก็สองข้างจะเป็นขีบแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวโลโก้ลูกค้าก็จะเลือกเป็นตัวโลโก้รูปแรดนะคะ สีแดงแบบนี้เลยนะคะ มาถัดกันต่อด้านด้านหน้าที่ลูกค้าเห็นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวครอบไฟหน้านะคะ เรามีมาให้เพื่อเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถด้วยนะคะ แล้วก็ชุดหน้าค่ะ ชุดหน้าไฟ แอล อี ดี ชุดนี้นะคะ น้องดาก็เปลี่ยนนะคะทำเป็นตัวสอง step นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ก็คือจะมีไฟ แอล อี ดี นะคะ เวลาวิ่งกลางวันค่ะ หรือเปิดไฟเลี้ยวฉุกเฉินนะคะ ไฟก็จะวิ่งเป็นไฟสีส้มให้นะคะ แต่ถ้าเราเปิดเป็นไฟปกตินะคะ ก็จะเป็นไฟสีขาวค่ะ พร้อมกับตัวด้านในนะคะ ที่เป็นตัว อ่าโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟลูกแก้วด้านในนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงค่ะ ตัดกับขอบสี่เหลี่ยมนี่เป็นสีขาวนะคะรถก็จะดูหล่อและเท่มากๆเลยนะคะ ลงมานะคะจะมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ รุ่นนี้รถยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่น้องดาก็ติดตั้งไฟตัดหมอกเข้ามาให้กับตัวรถด้วยนะคะ ล่างถัดลงมาค่ะ ก็จะมีส่งตัวห่วงลากจูงให้ด้านซ้ายนะคะหนึ่งตำแหน่งนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะอ่าแล้วช่องว่างระหว่างกระจังหน้าเนี่ยมันก็จะช่วยระบายความร้อนของห้องเครื่องนะคะ ของตัว Ford ค่อนข้างได้ดีมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ ถัดมาด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับตัวขนาดคิ้วล้อค่ะ คิ้วล้อที่เป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ แบบหมุดค่ะ อันนี้เราไม่ยึดไม่ได้ยึดต่อกับตัวรถนะคะ เราเป็นยิงซิลิโคนเก็บงานเรียบร้อยนะคะ รถทุกคันนะคะน้องดา คิว ซี เองนะคะ ตรวจงานเองนะคะ เกือบทุกคันเลยก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็จะ ติดตั้ง หก นิ้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะลายล้อแม็กค่ะลายล้อแม็กรุ่นนี้เป็นตัวทรงยอดฮิตนะคะ เป็นตัวรุ่นลายล้อแม็กมาเวลค่ะ ตัวนี้เป็นมาเวลขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้ก็อาจจะเป็น สิบหก ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวยางมอนเตอร์ เอ ที สาม สเปค สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก นะคะ เป็นมอนเตอร์คลิปแดงค่ะ เราจะมีทั้งอ่ะเราจะมีทั้งตัวมาเวลคลิปแดงนะคะ แล้วก็มาเวลคลิปเงินนะคะ แล้วก็มาเวลคลิปม่วงนะคะ ยังไม่มียังยังไม่มีลูกค้าติดคลิปม่วง แต่เดี๋ยวถ้ามีจะรีวิวให้ดูเหมือนกันนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวด้านข้างค่ะ ตัวนี้นะคะก็มาพร้อมกับตัวที่ปรับอัตโนมัติมาให้แล้วด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขี้ระบายความร้อนนะคะ ก็แจ้งว่ารุ่นนี้เป็นตัวรุ่นเทอร์โบค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้ากับตัวแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองค่ะแล้วก็กราฟิกด้านข้างนะคะ ที่ลูกค้าเห็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกราฟิกใส่ชื่อนะคะ เป็นชื่อลูกค้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวคำว่า Raptor นะคะ หรือ Ranger ก็ได้นะคะ เป็นลายสัตว์โคนแบบนี้เลยนะคะ จนถึงหลังรถเลย เดี๋ยวเรามารับชมภายในกันต่อนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นตัวรุ่น Open Cab นะคะ เราสามารถเปิด Open Cab ได้แบบนี้เลยนะคะ เบาะคู่หน้านะคะ ปกติเป็นกำมะหยี่ค่ะ แต่อันนี้นะคะน้องดาอัปเกรดนะคะทำเป็นตัวเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวเบาะแคปด้านหลังนะคะ นั่งได้ถึง สาม ท่านเลยค่ะ ค่อนข้างกว้างมากๆนะคะ รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวคอนโซลค่ะ ที่ตัดด้วยกับสีเทาแรมโบนะคะหรูหรา หน้าจอกลางนะคะ เหมือนเอาแท็บเล็ตมาวางเลยก็คือเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ ตัวนี้เป็นขนาด สิบ นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ระบบ Ford Pass แล้วก็ปุ่ม manual ในการปรับปรับความร้อนหรือความเย็นหรืออุณหภูมิต่างๆนะคะ พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี ค่ะ Type A Type C หัวเกียร์เป็น หก เกียร์อัตโนมัติหก หัวเกียร์หก หก เกียร์นะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอดิจิตอลข้างหลังนะคะ ของพวงมาลัยขนาด แปด นิ้วค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีรองรับอย่างที่น้องดาแจ้งไปมี เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรกมาให้นะคะ ถุงลมก็จะมีมาให้ สอง ลูกเช่นกันนะคะ แบบนี้นะคะอ่าที่ลำปางนะคะน้องดาวมาส่งรถบ่อยมากๆนะคะ ลูกค้าที่จังหวัดลำปางค่อนข้างเยอะนะคะ ต่อด้านนอกจะพร้อมกับตัวกันสาดบานหน้าแล้วก็ตัวบานแคปนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยราวหลังคาด้านบนเป็นทรงสีดำคือทรงสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้ นะคะขอลองเบ้ากันรอยนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้เช่นกันค่ะ มาด้านท้ายพร้อมกับตัว roll bar นะคะ เป็นทรง จี ที ค่ะ ตัวนี้น้องดาติดตั้งให้กับลูกค้าเกือบทุกคันเลยนะคะ ที่เป็นโปรโมชั่นนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องเจาะกับตัวรถนะคะ ก็จะมีรูยึดน็อตของตัวอ่า roll bar เองนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะเป็นตัวที่ครอบฝาถังน้ำมันมีมาให้แล้วนะคะ ครอบครอบของรอบคันของกระบะไลเนอร์เนี่ยเรามีมาให้ครบถ้วนอยู่แล้วนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะเราอัปเกรดมาเป็นไฟท้ายแบบตัวท็อปนะคะ ที่อยู่ในรุ่นตัว Wildtrak สี่คูณสี่ นะคะ หรือตัวนี้นะคะก็จะตัวถ้าเป็นไฟท้ายตัวท็อปเราจะเป็นไฟท้ายแบบเต็มแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวที่เป็นชุดครอบไฟนะคะแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวกลับท้ายนะคะ Ford F O R D สีดำนะคะ ตัดกับขอบสีแดงแบบนี้ค่ะอะคริลิกด้านล่างนะคะ เป็นคำว่า Ranger นะคะ น้องดานะคะก็เป็นอะคริลิกแปะเข้าไปนะคะ เพื่อเป็นรอยนูนแล้วก็เป็นความเท่ของตัวรถด้วยนะคะ คันนี้รุ่นนี้ยังไม่มีกล้องนะคะ ถอยหลังนะคะน้องดาก็ติดตั้งกล้องโลโก้มาให้ลูกค้านะคะ เวลาลูกค้าถอยหลังก็จะขึ้นที่หน้าจอของตัวรถค่ะ แล้วก็ด้านหลังที่ลูกค้าเห็นเลยกันชนท้ายนะคะ รุ่นนี้ยังไม่มีกันชนท้ายมานะคะน้องดาเปลี่ยนกันชนท้ายนะคะ เป็นตัวของ Delta สี่คูณสี่ ค่ะ พร้อมไฟสองป้ายทะเบียนนะคะ แล้วก็ห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะเราแต่งแบบ full option นะคะ เต็มเลยนะคะ ลูกค้าสามารถดูได้รอบคันคิ้วล้อใหญ่นะคะล้อแม็กก็จะตัดกับสีดำแล้วก็เป็นดำแดงนะคะ อันนี้ก็จะออกสไตล์จับแนวที่ลูกค้าแต่งกันเยอะมากๆนะคะ รุ่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจนะคะรถตัวแคปนะคะที่น้องดาขายดีมากๆนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาทุกช่องทางการติดต่อนะคะ อย่างเช่นนะคะที่ลูกค้าท่านนี้ติดต่อเข้ามานะคะ ที่อยู่จังหวัดลำปางนะคะ ก็ทำรถนะคะหล่อๆแบบนี้และส่งให้กับลูกค้าถึงที่จังหวัดและที่หน้าบ้านด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะฝากลูกค้านะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาในการรีวิวรถทุกคันให้กับลูกค้าดูด้วยนะคะ เดี๋ยวจังหวัดหน้านะคะ เป็นจังหวัดไหนเดี๋ยวน้องดาจะมารีวิวกันต่อนะคะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Stop.